สวัสดีครับ ปาแอลปากินกับช่างเกมครับ วันนี้ช่างเกมมีเคล็ดลับการบริการดีๆมาฝากครับ สำหรับรุ่นรถ Revo หรือ Fortuner ตัวใหม่นะครับ อาการรถคันนี้คือสตาร์ทไม่ติดนะครับ ระบบน้ำมันปกติครับ มีรหัสวิเคราะห์ปัญหาคือดอกจันนะครับ B279A นะครับ TDS Communication นะครับ Line High Flexion นะครับ เกี่ยวกับระบบ สตาร์ทนะครับคือ EMO ครับระบบ EMO ของรถนะครับ คือการสื่อสาร จากกล่อง EMO กับกล่อง ECU ไม่สื่อสารครับทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ สำหรับรถ Revo ต้องรื้อตู้แอร์ออกนะครับ เพราะว่ากล่อง EMO เนี่ยจะอยู่หลัง ตู้แอร์นะครับ ก็ถ้าเป็นรหัสวิเคราะห์ปัญหาที่เป็นดอกจันนำหน้านะครับ เราไม่สามารถลบรหัสวิเคราะห์ปัญหาได้นะครับ เราต้องรื้อตรวจสอบอุปกรณ์หาสาเหตุนะครับ ก็ช่างเกมและทีมงานก็ดูวงจร วัดไฟเลี้ยง วัด การขาดวงจรหรือชุดสายไฟต่างๆ ปกติหมดครับ ก็ต้องรื้อกล่อง EMO มาดูครับ เรามาดูสภาพกล่องกันครับ เนี่ยครับ ลักษณะภายในวงจรครับ จะมีสารเคลือบเนาะมันเกิดการละลายตัวนะครับ แล้วก็มีฝุ่นจับนะครับ อาจจะเกิดการลัดวงจรภายในระบบกล่องนะครับ ทำให้การสื่อสารเนี่ยไม่สมบูรณ์นะครับ ก็วิธีแก้ไขก็คือต้องเปลี่ยนอย่างเดียวครับ เพราะว่า ลองล้างทำความสะอาดแล้วก็ลงทะเบียนรหัสกุญแจใหม่ก็ไม่สามารถสตาร์ทติดได้นะครับ ก็ถ้ามีร้านกุญแจที่เขาสามารถทำ ลงทะเบียนหรือเปลี่ยน กล่อง EMO ได้นะครับ ก็ ร้านกุญแจแนะนำก็ร้านกุญแจก็ได้ครับ หรือว่า ให้นำรถเข้าศูนย์บริการใกล้ๆบ้านของ คุณผู้ชม ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนกล่องตัวนี้ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ ก็ ราคาก็สูงเหมือนกันครับ สำหรับ ชิ้นส่วนอุปกรณ์ที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ก็มี วงแหวนครับที่คอที่เบ้ากุญแจนะครับ แล้วก็กล่อง EMO ครับ ตัวนี้เราใช้กุญแจเดิมครับรีโมทเดิมนะครับ ถ้าเราติดตั้งกล่อง EMO เข้าที่เดิมแล้ว แล้วก็ต้องลงรหัส กุญแจใหม่นะครับ แล้วก็ช็อตลิงก์ เพื่อที่จะให้รถสตาร์ทติดได้นะครับ หลังจากรีโวไปแล้วครับ เรามาดูอีกคันครับสำหรับคันนี้ Fortuner ตัวเก่านะครับ อาการเดียวกันเลยครับ กล่อง EMO เสียนะครับ แต่ Fortuner รุ่น Fortuner นี่กล่องจะอยู่ด้านบนตู้แอร์นะครับ ก็สามารถถอดเปลี่ยนได้ง่ายครับ หรือแค่คอนโซลด้านบนออกนะครับ ก็มีรหัสวิเคราะห์ปัญหาคล้ายๆเดียวกันนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะเป็น Engine EMO แล้วก็ Engine EMO System ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าเป็น Fortuner Vigo ถ้ามี EMO ครับ ก็จะเป็นอาการเดียวกันเลยครับ ดูจากวงจรครับ จะมีเศษดินครับ เศษหิน เศษใบไม้ครับ เข้าไปติดอยู่นะครับ ก็เป็นสาเหตุทำให้วงจรเสียนะครับ เกิดการลัดวงจรหรือการสื่อสารไม่สมบูรณ์ครับ ก็เราต้องเปลี่ยนอย่างเดียวครับ ช่างเกมลองล้างทำความสะอาดแล้วก็ลงทะเบียนกุญแจช็อตลิงก์ใหม่ก็ไม่หายนะครับ ถ้าเจออาการแบบนี้นะครับ ให้นำรถเข้าศูนย์บริการเลยครับ ใกล้ๆบ้านนะหรือว่าติดต่อร้านกุญแจครับที่เขาสามารถทำเกี่ยวกับระบบ EMO ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการช็อตลิงก์ครับ ขั้ว 4 กับขั้ว 13 นะครับ อันนี้เป็นการทดลองก่อนที่เราจะเปลี่ยนกล่องใหม่นะครับ
4กับ13โอเคไป
หลังจากที่เราตรวจสอบแล้วครับ เพราะว่ากล่อง EMO เสียครับ ก็ต้องเปลี่ยนกล่องใหม่นะครับ และลงรหัสกุญแจใหม่ครับ เราใช้กุญแจรีโมทดอกเดิมนะครับ สรุปง่ายๆครับ ถ้ารถที่มีระบบ EMO ครับ ถ้าระบบน้ำมันปกติ ระบบทุกอย่างปกติให้มาดูที่กล่อง EMO นะครับ ถ้ามีรหัสวิเคราะห์ปัญหายิ่งง่ายต่อการตรวจสอบนะครับ เราสามารถดูได้ตามคู่มือซ่อมครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ไปเอาไปกินกับช่างเกมครับ จะมีเคล็ดลับการบริการดีๆมาฝากครับ เรามาดูครับหลังจากที่เราเปลี่ยนกล่อง EMO ไปนะครับ
สตาร์ท ไม่โชว์